นี่ค่ะ
ภรรยานะครับ
รอดูเสี่ยตินจะมอบของขวัญอะไรครูเอ๋จะได้ของขวัญอะไรคะ
ตื่นเต้นมากเลย เออ ตื่นเต้นมากเลย
จับตา
วันนี้
เออ
อยากเกิดจังเลย
เออ
อยากเกิดจังเลย ทุกคนรอลุ้นค่ะ
ตอน แน่ตอนครูเอล้วงกระเป๋านะโอ้มีเหล่ไหมมันจะล้วงเจอเปล่า
เฮ้ย จับตาช่อง กล้อง โอ้โห กล้องทุกคนเลย
เกือบครับเกือบ
เออ
กล้องดู
เกือบไม่ได้ของขวัญนะครับ
เสี่ยตินแกโกหกตากล้องหรือเปล่าเนี่ย
เออ มามามา
เกือบ
ถือให้หน่อย
มา
เฮ
เกือบไม่ได้ของขวัญเพราะว่า
้
ATM หาย
ทุกคนรอลุ้นอยู่ค่ะครูเอ๋ตื่นเต้นมากเลย
เป็นอะไรครับผมเป็นอะไรครับผม
เนี่ยเห็นป่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่ครับ เรามาลุ้นกัน
ครูเอล้วงกระเป๋ายังไม่เห็นอะไรเลย
อะไรนะโอ้ย
โอ้
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วลูกพี่ ไม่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 ใช่แล้ว
อ้าวไม่ใช่เหรอ ดูก่อน
อืม
อุ้ย
ครูเอ
ผิดผิด
อุ้ยอุ้ยอะไรเนาะ
ล้วงกระเป๋ายังไม่เจออ่ะคิดดูอ่ะ นี่
โอ้
โอ้ย
ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อุ้ยห้าบาทเลยเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ของตัวเองของตัวเองของตัวเองเออของตัวเอง
นี่แหละนี่แหละป้องกันนั่นนะครับ
เอาใส่สิใส่คอสิใส่คอตัวเองเลยสิ
เออของตัวเองของตัวเองเออใส่คอตัวเองอันนั้นใส่คอตัวเอง
ครับแถวคลาดปลอดภัยนะครับ
เออ
มอบให้คุณเอ๋ค่ะ
แน่ถ้ามีถ้ามีถาดนี่จะเล่นตลกเขาหน่อย
อันนี้กันเมียถูก
ขอฐานหน่อยดิ
เอาถาดมาหน่อย
เออของเยอะซะเหลือเกินในนั้นอ่ะ อ่ะจะเป็นอะไรมาดูกัน
เอา
อะไรเนา
ครับ
ของขวัญหายแล้ว
ะ
อันนี้ไพนนท์บอก
แทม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 แท
ทำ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 
มแทมแทมแท
โอ้ยทำไมล้วงยากจังเลยอ่ะ
โอ้ยล้วง
ล้วงอะไรวะเนี่ย
ต้องลุ้นต้องลุ้นครับ
พูดผิดผิดรู
อ๋อ
เนี่ย
พี่รู้
ล้วงไปก็ไม่เจอหรอกผมเอาออกมาแล้ว
หายากแท้
ฮะใช่ไหม
โอ้
อะไร
ย
หนึ่งหยด
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
สว่างคาตา
ฮะ
ลิปสติกบอก
อะไร
อันนี้คือแบบว่า
อ๋อ น้ำยาทาเล็บหรือเปล่า
อึดทนนาน
อ่ะ
อึดทนนานจริงๆนะ
อุ๊ย
ครับ
ทนนาน
โอ
หนึ่งหยด้หลับทั้งคืน
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อึดทน
เออ
ไอ้อึดทนนานนี่ต้องมอบให้ตัวเองนะ
นาน
โอ้ยโดนเผาโอ้
โอ้
ยโอ้ยงานเข้าแล้วครับผม
หาไม่เจอเลยนี่เมียเอาไปแล้ว
เออ
เอออยู่ไหนเนาะ
เอาแล้ว
อ่
แก
จะเซอร์
า
โกโกหก
เอาแล้ว
ไม่ใช่ให้เมียไปแล้วเหรอ
ตากล้องหรือเปล่าเนี่ย
จะเซอร์ไพรส์เขาอะไรล้วงไม่เจอ
น้องต้า น้องต้ากูไม่สนกูกินอย่างเดียวน้องต้าบอก อ่า
หมดลุ้นแล้วลุ้นไม่ลุ้นแล้วไม่ลุ้นแล้ว
เออ
เฮ้
อะไรพี่
สองบาท
ลูกพี่
โอ
โอ้
เหรียญ
ส้องบาท
ยมันมุกเยอะแท
ให้ห้าบาทเลย
้ อืมทำไมมันมุกเยอะแท้โอ้ตาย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 
สิบบาท
แปดเก้า
นับเหรียญให้เลยเหรอเจ็บ
สิบ
เมื่อกี้มันดับ
สิบเอ็ด
โทษทีโทษที
ไปโดนเจ็บ
ขอยาทำใจหน่อย
สองสาม
เอาลูกเนี่ยลูก
เดี๋ยวเอายาดมให้
มาใหม่มาใหม่
ไหน
เดี๋ยวเอายาดมให้
มาใหม่
ขอยา
ผิดครับ
เอาน้ำแข็งลูก
โอ
ขอ
โอ้
ขอยาพารา
โอ้ยนั่นไง อะไรโบชมพูชมพูนั่นน่ะ
อย่าลูกหลง
ไอคนลุ้นก็ลุ้นจน เออขนาดเมียยังไม่รู้นั่นน่ะ
อะไรจะพูด
เอ้ยโบโบออกมาแล้วเมื่อกี้ว้ายอะไรเนี่ย
ไม่
ขอแต่งงาน
เฮ้ย
ขอแต่งงาน
เจ้าจอร์ด
เดี๋ยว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 
เออ
เนี่ยนะ
อะไรอยู่ใน
จะมอบอะไร
เนี่ย
นี้
เอ่ย จะมอบอะไรเอ่ย
เนี่ยโดนโดนกิน ATM ก็แค่กล่องเดียวเองเนี่ย
เอ้
เอออะไรอยู่ในนั้น
ย อ่า
เดี๋ยว
โอ้
เปิดเปิด
แกะให้ดูเลย
แค่กล่อง
เออ
อุ้ย
เดียวเอง
เปิด
ลูกสาวมาเป็นพยานเฮ้ย
เออมาเป็น
แกอุตส่าห์เลือกแค่กล่องเนี้ยกล่องเดียวเลยเลือกตั้งนาน
เฮ้ยซาต้ากินด้วย
แทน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 
อะไรเนาะ อุ้ยทำไมเป็นสีเงินเงิน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไว้ก่อน
เหรอ
มีอีก มีอีก
มีเอ
เยอะ
มีอีกโอ้
้ย มีอีกไง
โอ้โอ้
โอ้สมพอแต่เจมอยากเกิดนะ
ว้าว เฮ้ย
เฮ้ อะ
โอ้ย
อะไรนี่
อะไรจะขนาดนั้นลูกพี
ก็ ไม่
่
ก็
เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อนแล้วมีอีกครับ
เออ
วางวางให้เลือก วางให้เลือก
เดี๋ยว
เฮีย
มีอีกเหรอ่ะ
ฮะ
มีอีกมีอีก
อ่ะเนี่ยครูเอ๋ครูเอ๋ผมบอกได้เลยนะสองกล่องเนี่ยมันจะว่างเปล่า
มีอีกยัง
มันจะมีอยู่กล่องเดียวที่ใช้ได้
โอ้ย
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอ๋อเปิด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 ลูกพี่เปิด
ของปลอมหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะห้าบาท ได้ครับแวะซื้อที่ช่องจอม
คนพาไปซื้อใช่ไหมเนี่ย
งานเนียนครับงานเนียน้
โอ
โอ้ยข้อ
ย
นี่ครับ
มือข้อมือ
โอ้ย
พี่ ผมซื้อมาผิดดิ
นะ
ฮะ
ผมซื้อมาผิดดิ
อ้าว
เออ
ไม่พีด
มันต้องสร้อยคอดิ
ให้คอน้องต้าแล้วอย่างนั้นอ่ะ
มันหด มันหด
ใส่แขวนกูเอได้ไหมเนี่ย
เออ
มันหด
มันหมดเลยเนาะ
มันหดมันหด
เออ
หดไปเยอะเลยแหละ
มีไหม โอ้ต้อง
ต้องยาวกว่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยาวกว่านี้เอาไปต่อกันต่อกัน
โอ้มุกเยอะจริง ๆ เลยคุณเสี่ยตินเนี่ย
เออ
ของเยอะของเยอะ
ดาราออสการ์เลยนะนี่นะ
โอ้ย
ทุกคนรอลุ้นอยู่อุ้ย
เปิดขอแต่งงาน
ขายกล่องเลย
เฮ้ยมีจี้ด้วย
นี่ครับ
อันนี้เป็น
มีจี้ด้วย
เออ
อะไรนะ พระปิยะมหาราชรัชกาลที่ห้า
อื ม
เพราะว่าคุยเอ
นี่ครับ
สรุปจะให้เมียไหนนี่
เกิดวันนี้พอดีเลย
วันปิยะมหาราช
ตรงกับวันนี้พอดีเลยเนาะ
อะ
ตรงกับวันนี้พอดีเลย
สรุปจะให้เมียอันไหนเนี่ย
ก็จะให้อันนี้
อ๋อ ใส่ด้วยกันไปเลย
ครับ
ข้อมือเหรอ
อันนี้
สุดยอดไปเลย
ไอ้ยกล่องหนึ่งล่ะ
ก็นี่ไง
ได้เห็นกันแล้วนะครับสำหรับของขวัญ
ใส่ได้ไปเนาะนี่
ไม่ได้หรอกนี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ถ้าใส่ของผมมาได้อยู่
ขอบคุณค่ะ
เจอกันคลิปหน้าครับผม
โอ้ใส่ได้พอดีเลย
ทำให้หนูอยากเกิดเลยวันเนี้ย
เออหนูอยากเกินเลย
โอ้โหใส่ได้พอดีเลยอ่ะ
พรุ่งนี้ต่อได้ไหมนี่
อยากเกิดทุกวัน
อิจฉาจังเลย อยากเกิดทุกวัน
ด้วยท่า
ตาตาทำหน้า
ด้วยท่ามันยิ้ม
กินอย่างเดียวอ่ะดูดิ
กินเค้กเนาะ
อ่า ขอให้ครูเอมีแต่ความสุขความเจริญหน้าที่การง
เออนี่ครับโอ้โห
เอ้ยได้อะไรซอง
าน
ลูกสาวอะลูกสาว
แดงด้วย
อุ้ยได้ซองแดงด้วย ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกสาว เออ
เซอร์ไพรส์มากเลย
นี่จริง ๆแล้วซื้อมาผิดนี่ ต้องเป็นสร้อยคอเด
ฮะ ใช่
แต่นี่ก็ได้อยู่
แม่อยากได้แหวน เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาใส่บนคอก็ได้
แล้วซองแดงล่ะ เปิดดูก่อนดิ
ของลูกๆหรือเปล่า
สงสัยเงิน ไม่ใช่เงิน
มีซองแดงด้วย
ของลูก
เฮ้ย
เปิดมาบอกว่า
โอ้ยมีจดหมาย
โอ้คำอวยพรหรือเปล่า
ยังไงอะแม่ขอตังค์หน่อยค่ะ
นี่
หอมแก้มด้วยพี่
ๆ ขอให้แม่มีความสุขนะค
อ๋อ ของลูกอันนี้ของลูกหรือเปล่า
อ๋อ
อันนี้ของลูก
เอ
อันนี้ของลูก
เอาเอาหอมแก้มก่อน หอมแก้ม หอมแก้ม
รักแม่เอค่
แม่
หอมแก้ม
ะ
หอมแก้มด้วย
เออ ฮะให้พ่อตินอ่ะ หอมแก้มแม่เอ๋
หอมแก้มด้วย
โอ้โน้มเลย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 
เอา
ไม่ไรหรอกไม่ไรหรอก
โอ้
ไม่เป็นไร
ฮะ
ปวดแล้วปวด
อิจฉาแม่หรือเปล่าเนี่ย
เออโอ้
เออน้องเอง ไม่ได้ เจอลูกหลงเมื่อกี้
ขอบคุณมากนะคะ
เอาหอมแก้มก่อน
ขอบคุณค่ะ
หอมแก้มก่อน
ขอบคุณค่
หอมแก้มเหรอ
หอมแก้ม
ะ
เออ
ก่อน
อ๋อนี่มันแพ้ใครแพ้มันนะใช่ใช่หลายเจ้าเลยใช่ไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้ยเยอะเยอะเยอะ
ใช่ใช่ใช่
เอ๊
โอ้ ย อีกข้างหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
เจมอยากเกิดอีกแล้ว เสีย
เนี่ยเป็นครอบครัวได้
อุ้ยเขินนะเนี่ย
โอ้ยกูไปไกลเลยคนอยากเกิดนี่นี่แม่
สุขสันต์มากเลย
เขินนะเนี่ย
อืมเขินคุยเอ๋น้ำตาไหลเลยอ่ะ
ไหนใครอยากเกิดบ้างพรุ่งนี้บ่
ฮะฮะ
พรุ่งนี้ จ๊จ๋าบ่
หนูเกิดแล้ว
ไม่เกิดแล้ว
หนูไม่เห็นมีโมเมนต์แบบนี้เลย
ผมอะ ผมไม่อยากเกิดหรอก
แหละ
นะ
ได้ไหม
ถ้าแม่เพียนตื้อแรง
พี่ พี่ไม่อยากเกิดเลย พี่อยากมี
พี่อะอุ๊ยพี่ไม่อยากเกิดอุ๊ยน่าสงสารมากเลย
เดี๋ยวลองถีบให้ ลองถีบให้
พี่ไม่อยากเกิดเลย
อ่ะ
พี่อยากมี
อยากมีโมเมนต์แบบนี้แบบขอ
ดิ้นรวน
ใช่
แต่งงานอะไรอย่างนี้ใช่
เจ๊จ๋า
ประมาณนั้นเลยอ่ะ
ไหม
ดิ้นรวนจะถีบตัวเองเมื่อกี้อะ
อุ้ยอย่าพี่ด้วน
อิจฉาเหรอ
หยอกหยอก
คนละอันคนละอัน
คนละอัน
ให้น้องอันหนึ่งอะ
อย่าอย่า
บวมนั่นน่ะ
อะไรเดี๋ยวก้องแก้ง
ให้กล่อง
ลูกสาวบวมนะนั่นน่ะ
กล่องปลอม
บวมเลยน่ะ
บวมเลย
ฮะ
บวม
มียาทาไหมยา
อุ้ยเขียวเลยนั่นน่ะ แก้มเขียว ไปโดนอะไร
ก็บอกว่าโดนขาพี่ขาพี่
โดนขา
เอ้า
ยังเจ็บอยู่เลยเนี่ย
ทำไมได้โดนล่ะ
ก็ผมดึงไง
ก็พี่เก่งดึงไปไง
ลูกหลงโดนลูกหลง
ตอนดึงอะไม่เห็นไม่เห็นหลานอยู่ข้างล่าง
อุ้ย แดงเลย
ตอนดึงไม่เห็นหลานอยู่ข้างล่างไง
โดนลูกหลงค่ะ
โดนลูกหลง
ขอบคุณมาก
ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบ
อ้าวกินกินต่อ
ถึงเวลาที่เรารอคอยเสร็จสิ้นแล้ว
อุ้ยเลื่อนเลย
เอายามาทาหน่อย
ถึงเวลาที่เราจะกินเลย
พี่เดี๋ยวไปเอายามารับผิดชอบแกเลย
เอายาปะ
ยาอะไร
ยาแดงอ่ะ
ยาเหลือง
ยาเหลืองบอก
โอ้ดูน้องทำ
คุณพี่
โอ้โห
ได้ของเซอร์ไพรส์ก็คือกล่องเปล่า
นี่ยาเหลือง
เจ็บ
มันไม่เจ็บหรอก
เอาไหนคนกินเค้ก
แต่เอาค่าเกลือหน่อย
แค่จำเชื่อ
ไปไหน
เนี่ย
คนไหนคนกินเค้ก
เอา
เดี๋ยว
แปะ
เดี๋ยวขึ้นไปค่อยไปทำ
สนุกไหม
ขึ้นไปเลยไปทำอยู่ข้างรถหน่อย
แค่นี้อันนี้คือว่าอย่าง
ไม่นะเป็นเค้กร่วมเลยไหม
เดี๋ยวจะทำแผลให้
ฮะกินเค้กร่วมเลยไหม
ให้พี่วุฒินะคะ จับจะไม่ล้างน้ำเกลือ จะจะล้างแอลกอฮอล์ <laughs> จับล้างแอลกอฮอล์เลย
น้องน้องกินเค้กมา
เมื่อกี้มันดับไปโทษทีนะครับ
ตักเค้กค่ะ ตักเค้ก
มันอยู่ ทางคนเมื่อกี้
เอ๋อไลฟ์สดบอก
เค้กอร่อยมาก เค้กคิดถึง
เค้กอร่อย
อ่าอ่ะพี่ออมอ่ะเอ้ยเอามาออมเอามาจานหนึ่งออมอย่าเอาไปสองจานเอาช็อกโกแลตออกคะเอาบลูเบอร์รี่เอาสตรอเบอรี่เนาะ
นี่นะ ปอด
สู้มาก
อ่า ฮะ
ขับไปซื้อที่โนนดินแดง
ขับจากละหารทรายแป๊บเดียวเอง
อ๋อ ขับจากบ้านกวด
คุณนินซื้อมาบอกหรือพี่เจ้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายเสี่ยตินเซอร์ไพรส์
พี่เก่งผมคิดว่าผมซื้อสร้อยคอมาดิ
ก็เสีย
ฮะ
เสียยืนดูอยู่
เซอร์ไพรส์ครูเอ๋ค่ะ
เออ
อีกก็ยืนดูอยู่แล้วก็มาเลือกซื้อข้อมือ
ไปซื้อกับพี่เก่งใช่ไหมเนี่ย
ก็ไปด้วยกันนะเนี่ย
ใช่ ATM โดนโดนยึดอีก
อิ่มยังครับ
โอ
ไปก้ดตังค์แล้วก็ลืมที
กดตังค์แล้วก็ลืมเอา ATM
เอาตังค์ออกมาได้ก็
โอ้
ไม่งั้นได้สองบาทจริงๆเลย
ฮะ ใช่ ไม่งั้นได้ได้เยอะกว่านี้อีก
อันนี้
นี่
อันนี้กี่บาทเนี่ยหนึ่งบาทใช่ไหม
พี่ พี่เก่งมีส่วนร่วมนะเนี่ยสร้อยเนี่ย
อันนี้นะ
ค่ะ
นี่หนึ่งบาท
หนึ่งบาท เอาเลยเอาไปก่อนหนึ่งบาท
เออเสีย
แล้วเย็นนี้ก็อีกหนึ่งดอกก็พอดีเลยสอง
ไม่ไม่ต้องคืนผมเด้อผมให้ไปให้ไปเรื่อยร่วมร่วมกัน
ไม่เอา
อะไรอ่ะ
เออเอามาให้พี่เหี่ยวก็ได้
อะไรอ่ะ
พี่พี่เก่งมีส่วนร่วมนะเนี่ย
อย่าบอกนะว่ายืมเงินพี่เก่งเฮ้ย
พี่เหี่ยวอะ
ก็ ATM มันโดนยึดเหรอ ลืม ATM เหรอ
โอ้
อืมเก็บไว้ตรงนี้
เอา
ย
ถ้าไม่มีพี่เก่งนี่ของขวัญชิ้นนี้อาจจะไม่ได้มานะ
เอาไส้อันนั้นน่ะ
ไหนใครเอาเจ๊จ๋าเอาไส้ไหม
ผมบอกผมก็บอกว่าไม่รู้จะซื้ออะไรให้
ได้แล้วค่ะ
ไหนไหน
ครูเอ๋แบบวันนี้
นี่แหละสิ่งที่ผู้หญิงชอบที่สุด
ฮะ
สิ่งที่ผู้หญิงชอบที่สุด
นี่ แบบนี้ฮะ
ใช่ทอกทอง
อ๋อ
เป็นแบบนี้ทุกครั้งไหมคะครูเอ๋วันเกิด
ไม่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 
ไม่ไม่
ไม่วันเกิดไม่เคยได้ จะได้วันวาเลนไทน์กับกับช่วงที่ได้เลื่อนขั้นได้
อ๋อไม่เคยได้
พี่จะเอาฝอยทองเอาเดี๋ยวไปเอาอันใหม่มาเลยอันนึง
บรรจุอะไรเงี้ยเขาจะมีพิเศษให้
ปีนี้ถือว่าจัดเต็มนะ
แม่ขอฝอยทองหน่อยล้างล้างสิลูกล้างไหนใครยังไม่ได้เค้กอ่ะ
อร่อยไหม ยังไงของพี่
ใครยังไม่ได้เค้กบ้าง
เขายังไม่ได้
ได้แล้ว
แล้วของ JM เนี่ยใครซื้อให้
ใครยังไม่ได้เค้ก
ซื้อเองอู้
ซื้อเอง
ไม่ได้เรื่องเลย
เอาใคร
ค่ะสำหรับคลิปนี้ไป
ได้ยัง
คนข้างหลังไม่ได้เรื่องเลยนะ
แล้วค่ะบ๊ายบาย
ได้ยังได้ยัง เดี๋ยวเงินเดือน.
ฮะ